สวัสดีทุกๆท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับคำทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ในช่วงระยะเวลาวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ของชาวราศีมีน ดวงชะตาของชาวราศีมีน ในช่วงถัดจากนี้ก้าวเข้าสู่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ดูเหมือนว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ตึงเครียด หลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นปัญหาจะค่อยๆคลี่คลาย ค่อยๆเบาทุกอย่างทุกสิ่ง ไปในทิศทางที่ดี ดูเหมือนว่าดวงชะตาของท่านตอบรับกับดาว การเคลื่อนย้ายเปลี่ยนตำแหน่ง ย้ายราศีนั้น ส่งผลบวกส่งผลดี ต่อดวงชะตาของชาวราศีมีน มากกว่าเรื่องที่ท่านนั้นจะต้องเหน็ดเหนื่อย เรื่องที่จะต้องเครียด เชื่อว่าในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านจะพบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคล จึงเป็นที่มาของคลิปนี้ ว่าด้วยเรื่องที่ท่านจะพบเจอกับเรื่องราวมหัศจรรย์ ดูเหมือนว่าจะมี3เรื่องด้วยกัน ที่รอวันที่จะพบเจอกับชาวราศีมีน 3 เรื่องราวมหัศจรรย์นั้นถือว่าเป็นเรื่อง3เรื่องราวใกล้ตัวเข้ามา จะทำให้ดวงท่านแรง จะทำให้ตัวท่านนั้นพบเจอกับสิ่งที่ท่านรอ สิ่งที่ท่านปรารถนา เชื่อว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย กับชาวราศีมีนยิ่งนัก เชิญชาวราศีมีนเข้าไปรับชม รับฟังได้เลยค่ะ แต่ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังคำพยากรณ์คำทำนาย เป็นศาสตร์ความเชื่อเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สวัสดีชาวราศีมีนทุกๆท่าน สำหรับดวงชะตาของท่านนั้น ต้องโฟกัสวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงช่วงกลางเดือน เหมือนว่าดวงชะตาท่านจะเป็นช่วงเวลาที่พีคที่สุดของเดือนกุมภาพันธ์ หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะวิ่งเข้าหา ชาวราศีมีน ดวงมงคลนั้นมีมากกว่า 3-4 เรื่องราวอย่างแน่นอน ในคลิปนี้ เราคัดสรรมา 3 เรื่องราวเน้นๆ ที่ถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้ม รักที่ท่านพบเจอ 3 เรื่องราว 3 เหตุการณ์มหัศจรรย์ ซึ่งถือว่าเกิดขึ้นมาแล้วเปลี่ยนชีวิตท่านได้ หรือแม้แต่จะนำพาให้ท่านไปอยู่ในจุดที่ดีอย่างแน่นอน เรื่องที่ 1 เรื่องมหัศจรรย์ เรื่องแรก ชาวราศีมีน ท่านจะโดดเด่นเกี่ยวกับคำพูดคำจา ในช่วงระยะเวลานี้เป็นต้นไป คำพูดท่านจะทำให้ท่านได้งาน คำพูดท่านจะทำให้ท่านได้เงิน รวมไปถึงคำพูดของท่านนั้น จะทำให้ท่านได้โอกาส ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ที่ชาวราศีมีนหลีกเลี่ยงไม่พ้น อย่างแน่นอน สำหรับในเรื่องแรก ชาวราศีมีน ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะพูดจาเกี่ยวกับการงาน หรือแม้แต่พูดจาให้ตัวท่านนั้นได้ผลประโยชน์ หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดี หากจะพูดถึงเรื่องการงาน ชาวราศีมีนตัวท่านนั้น หากมีการเจรจาต่อรอง เรื่องผลประโยชน์ หรือแม้แต่การทำสัญญาต่างๆ เกี่ยวกับผลประโยชน์ เกี่ยวกับการเงิน การทอง หรือแม้แต่สิทธิ์ต่างๆ ตัวของชาวราศีมีน ตัวท่านนั้นได้เปรียบ ในสัญญา ตัวท่านจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบไม่เสียเปรียบใคร รวมไปถึงตัวท่านนั้นจะพูดแล้วจะทำให้งานของท่านนั้น สะดวกสบายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านเป็นตัวแทนของหน่วยงาน เป็นตัวแทนขององค์กร เข้าไปเจรจาเกี่ยวกับผลประโยชน์ เกี่ยวกับความเป็นไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะมีผลลัพธ์ในทางที่ดี กับชาวราศีมีนยิ่งนัก และตัวท่านนั้นจะพูดอะไรคนก็คล้อยตาม คนก็จะหลงเชื่อ เรียกได้ว่าคำพูดของท่านนั้นมีเสน่ห์ดึงดูดอย่างแน่นอน และชาวราศีมีน ตัวท่านนั้นหากทำการค้าทำการขาย การเจรจาทุกครั้ง ท่านนั้นจะสามารถปิดจ็อบปิดดีลได้ การเจรจาของท่านนั้นจะทำให้ตัวท่านนั้นได้เงินได้ทองเข้ากระเป๋า หรือแม้แต่สถานการณ์ที่แย่ สถานการณ์ที่ทำให้ตัวท่านนั้น เพียงแค่ท่านเอ่ยวาจา เพียงแค่ท่านพูดออกความคิดเห็นต่างๆ นานา ก็สามารถเคลียร์ ก็สามารถแหวกพ้นกับปัญหาไปได้ ถือว่าในตอนนี้คำพูดคำจาของท่านนั้น เป็นเอกยิ่งนัก ชาวราศีมีน จะทำ จะพูด ท่านนั้นไปสู่ความสำเร็จ แต่ก็มีข้อห้ามอยู่หนึ่งอย่างชาวราศีมีน ต้องระมัดระวังการด่าทอการพูดจาหยาบคาย ซึ่งจะทำให้มนต์ขลังในคำพูดของท่าน เสื่อมลง ระวังให้ดี หลีกเลี่ยงให้ได้ การพูดจาด้วยคำพูดที่ไม่สุภาพ หรือแม้แต่การด่าทอ ซึ่งจะไม่ส่งผลดีต่อชาวราศีมีน ยิ่งนัก หากท่านหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ได้ คำพูดคำจาของท่านนั้น เรียกความสิริมงคลดีนักแล มหัศจรรย์ เรื่องที่สอง ขอโฟกัสไปเกี่ยวกับการเงิน ในช่วงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงช่วงวันกลางเดือนกุมภาพันธ์นั้น ดูเหมือนว่าการเงินของชาวราศีมีนจะแข็งจะเด่นจะทำให้ตัวท่านนั้นพบเจอกับสิ่งที่ท่านรอคอย สิ่งที่ท่านปรารถนา เรื่องใดก็ตามเกี่ยวกับการเงินค่อนข้างมีโอกาสมีเกณฑ์จะสำเร็จ ในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นเรื่องมงคลยิ่งนัก สำหรับในเรื่องมหัศจรรย์เรื่องที่ 3 ชาวราศีมีน หากตัวท่านนั้นมีการค้าขาย เจรจาต่างๆ ค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ สุดท้ายปลายทางก็ปิดดีลปิดจ็อบได้เงินได้ทองเข้ากระเป๋า รวมไปถึงที่ตัวท่านนั้นเคยมีหนี้สิน ดูเหมือนว่าในช่วงนี้จะเป็นหนี้สินท่านจะลดลง ท่านจะสามารถหาช่องทางในการทำงาน หาเงินเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นความคิดความอ่าน จะเปลี่ยนแปลงต่อยอดได้ ได้เงินได้ทอง รวมไปถึงอาชีพเสริมอาชีพพิเศษ ก็จะนำพาให้ตัวท่านนั้น ได้นับเงิน เก็บเงินออมไปใช้หนี้ใช้สิน ให้ตัวท่านได้คล่องเนื้อคล่องตัว หายใจได้ทั่วท้องมากขึ้น หรือแม้แต่อาชีพบางอาชีพ บางอย่างที่ท่านมองเห็น มองข้ามมีโอกาสที่ท่านนั้น เลี้ยวหลังกลับมาตัดคุณนำทางเป็นรูปเป็นร่าง เรียกได้ว่าไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อ ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน สุดท้ายปลายทางท่านก็จะเห็นเงินเห็นทอง ออกดอกออกผลตัวท่าน ในตอนนี้ มือขึ้นหยิบจับอะไร เป็นเงินเป็นทอง เป็นความสำเร็จ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เกี่ยวข้องกับกัน และสิ่งที่ทำให้ชาวราศีมีนนั้นได้เงินได้ทองมากขึ้น ก็คือมีโอกาสที่ตัวท่าน จะได้ทรัพย์สินมรดกตกทอด จากฝั่งของตัวท่านเอง ไม่ว่าจะพ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือแม้แต่จะเป็นฝั่งของคนรัก ที่ได้มามรดกตกทอด ทำให้ทรัพย์สินเงินทอง ทรัพย์สมบัติของท่านนั้น มีเพิ่มมีคูณขึ้นคูณ2ขึ้นไป ถือว่าในตอนนี้จนไม่เป็นสำหรับชาวราศีมีนในตอนนี้ รวมไปถึงชาวราศีมีนตัวท่านนั้นเคยให้ใครหยิบยืมเงินไป หรือแม้แต่เคยช่วยเหลือใคร ด้วยความเต็มใจก็ดี ไม่เต็มใจก็ดี มีโอกาสที่ตัวท่านจะได้พบเจอกับลูกหนี้ของท่าน ได้พูดได้คุย ได้ถามมีโอกาสที่ท่านจะได้ของของท่านกลับคืนมาบ้าง หรือไม่ แต่มีเกณฑ์มีโอกาสที่ท่านจะได้ของของท่านคืนมา เป็นช่วงที่ดวงของท่านนั้นเด่นยิ่งนัก ทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ทั้ง8ทิศ เป็น ชาวราศีมีนที่ตัวท่านจะนำเงินร้อยต่อเงินยอดเป็นเงินพันเป็นเงินหมื่นมีโอกาสที่ตัวท่านจะได้เงินได้ทองแต่ก็ต้องแลกมาที่ตัวท่านต้องเสียเหงื่อหยาดเหงื่อในการทำงานเรียกว่าเหนื่อย ก่อนจะถึงจะได้ต่างเหนื่อยก่อนจะประสบความสำเร็จในตอนนี้ ดวงระหว่างการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนั้นให้ท่านมองข้ามไปก่อนดวงยังไม่แรงยังไม่ถูกจังหวะยังไม่มีโอกาสแต่ดวงชะตาท่านทำงานได้เงินอย่างแน่นอนการเงินการทองจะหลั่งไหลเข้าหาชาวราศีมีนก็เพราะความสามารถล้วนๆซึ่งจะทำให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จ ยืนได้อีกอย่างแน่นอนสำหรับเรื่องราวที่3ชาวราศีมีน ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะพบเจอปัญหาต่างๆนานา มาถาโถมท่านในช่วงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ไปจนถึงช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะเป็นช่วงที่ปัญหาเกิดขึ้น ชัดเจนที่สุดและจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ท่านจะเคลียร์จะแก้ไขปัญหา ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะได้เคลียร์จะได้แก้ไขอะไรที่เป็นปัญหาเก่าถูกโจรกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างจะจบลงในช่วงเวลานี้สำหรับเรื่องมงคลเรื่องนี้ดูเหมือนว่าค่อนข้างที่จะชี้กับปัญหาที่รายล้อมรอบตัวของชาวราศีมีนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องการงานการใช้ชีวิตส่วนตัวปัญหาต่างๆที่พบเจอนั้นจะหมดฤทธิ์ หมดเดชลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินตัวท่านนั้นก็จะพบเจอกับเรื่องมหัศจรรย์ที่จะทำให้เงินทองของท่านนั้นไม่ขาดมือ ติดลมปัญหานี้หนี้สินจะค่อยๆคลี่คลายได้ ตัวท่านนั้นจะหายใจดีทั่วท้อง และหากมองไปถึงเรื่องการงานชาวราศีมีนท่านใด ที่ตกงานก็มีโอกาสมีแนวโน้มที่ท่านนั้นจะได้ทำงานไม่ว่าจะเป็นความสามารถของท่านเองแม้แต่กัลยาณมิตรจะเข้ามาคลี่คลายในช่วงเวลาพอเหมาะพอดีหรือแม้แต่ปัญหา เกี่ยวกับเพื่อนบ้าน ทะเลาะกับเครือญาติรวมไปถึงปัญหาคดีความต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความชัดเจน จะทำให้ท่านนั้นหลุดพ้น กับปัญหาหลุดพ้นกับสิ่งที่ท่านนั้นรู้สึกเครียด รู้สึกกังวลเรียกได้ว่าตั้งหลักได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแน่นอน ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายลง ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านหรือแม้แต่คนรอบตัวท่านเข้ามาช่วยเหลือยื่นมือเข้ามา ให้ธุระให้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสจะจบมีโอกาสจะเคลียร์ได้หรือแม้แต่ปัญหาอะไรที่หนัก ก็จะเบาลงทำให้ท่านนั้นสามารถแก้ไขได้อย่างไม่เกินมือ เกินกำลัง ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี ก็เปรียบเสมือนว่ายกภูเขาออกจากอก ต่อแต่นี้ไปจะมีแต่ความสบายใจเกิดขึ้นกับชาวราศีมีน ระยะเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่สั้นสบายใจที่สุด คิดเงินได้เงิน คิดงาน เกณฑ์ประสบความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่าง เป็นใจให้กับท่าน ก็ถือว่า เป็นช่วงเวลา มงคล เป็นนาทีทอง เป็นเวลาทองสำหรับชาวราศีมีน คงจะไม่ผิดนัก ก็จบลงไปกับการทำนาย กับการพยากรณ์ดวงชะตา ซึ่งคำทำนายคำพยากรณ์นั้น เป็นศาสตร์แห่งความเชื่อส่วนบุคคล เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อให้ดวงการเงิน ดวงการงานของท่านได้เปิด สำหรับวันนี้ กราบสวัสดีค่ะ